สวัสดีค่ะพี่น้อง เพิ่นมาตั้งเสา เพิ่นมาตั้งกล่องโทรศัพท์อยู่นี่เนาะ บัดนี้บักหินเพิ่นเหลือ บักหินเพิ่นเหลือเพิ่นก็เลยเอาให้ เพราะเพิ่นว่าไผอยากได้ เพิ่นเอาให้ก็เลยเอามาลงนี่ เอามาลงหนทางพี่น้อง มาลงหนทาง ที่มื้ออื่นข้อยสิมากวาดอยู่ เนี่ย เพิ่นเอามาให้ เพิ่นยังบ่ทันได้แล้วอยู่เด้นั่น อันนั้นเพิ่นน่ะ เพิ่นเอามาให้หลวง หลวงของหลวงพี่น้อง เพิ่นเอามาให้เฮ็ดให้มันเข้าไป มันก็เข้าท่าอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าท่าอยู่ ข้อยก็สิมากรีด กรีดลงให้มันได้ ให้มันได้คือๆ แหน่จักหน่อย แม่นบ่ล่ะ ก็เลยสิอันนั้น ข้อยก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่แม่นเบิดนี่ข้อยตัดพี่น้องเอ้ย นี่ ตัดหญ้าเด้ อันนี้ตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าออกแปนเอิดเติดเลยเนาะ ข้อยก็เลยสิพาย่างเลาะเบิ่ง อันนี้ก็ทางทิศตะวันตกพี่น้อง ทิศตะวันตกก็คอกม้า คอกมงคอกม้านำ ตะวันตก นั่นละ นะ ทิศตะวันตก ตะเวนตกดินก็งามเด้พี่น้อง ข้อยก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปตะเวนตกดินจักเทื่อ เกาะกิ่งไม้กิ่งตอกบ่ทันได้มีอยู่ มันก็มาฝั่งนี้ มาทั้งสองทางเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นกัน อะลุ่มอล่วยกัน เนี่ย มาทางฝั่งนี้กะ นี่ตัดเรียบร้อยพี่น้อง ตัดประมาณ 2.5 เอเกอร์ เอเกอร์มันก็จะว่าแม่นเอเกอร์หนึ่งมันก็ 2 ไร่ 2 ไร่ครึ่งบ่ โอ้ย ข้อยตัดบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง ตั้งบ่ฮู้จักกี่ชั่วโมงนะ นั่นล่ะ ข้อยก็ตัดลงไปของข้อย ข้อยก็บ่ได้ตื่นเต้นอีหยังดอกว่า ข้อยก็ตัดเล่นของข้อยไป ข้อยก็มีความสุขไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามอันคนบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ จะเบิ่งติล่ะ ถ่ายไปไสก็บ่ได้มีเฮือนคนใด ถ่ายไปไสก็บ่ได้มีบ้านคนใดพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย แปนเอิดเติดเลย ความสว่างไสว พู้นน่ะ นกมันขึ้นไปบนหลังคาข้อย พู้น เอ้ย เจ้าเห็นอยู่บ่ แผ่เอิดเติดอยู่ คักหลาย พู้นน่ะ ตะเวน ตะเวนก็มาพี่น้อง ข้อยดึงเพิ่นมาหลายโพด ข้อยเอากลับคืนไปก่อน นี่ละ เห็นบ่ ข้อยก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ แปนดีเนาะพี่น้องเนาะ แปนดีเด้ แต่ว่าบ่ต้องเบิ่งข่อยดอก เบิ่งแต่สวนนี่ก็เหลือเฟือละพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเบิ่งเจ้าของมันหรอก เจ้าของมันก็ โอ้ย มันถ่ายหลายด้านเด้อพี่น้อง บ่แม่นด้านเดียวเด้อนี่เด้อ ปะสิว่า โอ้ย มีแต่อันเก่าเอาลงแล้วลงอีก มันบ่แม่นเด้ มันก็มีอยู่จั่งซี้ นี่ อันนี้ก็ฮ่มเฮือน ฮ่มเฮือนพี่น้อง ฮ่มเฮือนนะ ก็สิถ่ายมาทางพี้ ให้เบิ่งทางฝั่งพี้บัดนี้ ฝั่งพี้แล้วก็ไปแล้วบัดนี้พู้น พาไปแล้ว พู้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันตกทางอันทิศตะวันตกเฮือนข่อยน่ะ เห็นอยู่บ่ พู้นน่ะ เห็นบ่ คักแท้ได้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาพี่น้อง บางเทื่ออาจสิถ่ายเอียงๆ ก็บ่ฮู้ ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าข่อยก็สิพามาเบิ่งฝั่ง ข่อยก็ตัดมาฮอดพี้ล่ะพี่น้อง ตัดมาฮอดพี้ ข่อยเห็นว่ามันอากาศดี ข่อยก็เลยถ่ายวิดีโอนะพี่น้อง ถ่ายวิดีโอสู่เบิ่ง นี่ ตัดคักตัดแน่แท้ได้ มันก็สิส่องเข้ามาหม่องไม้ไผ่ กอไผ่พี่น้อง โอ้ย คืองามคักงามแน่แท้วะ เอาลงนี่ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอา นี่ขนาดเอาลงพื้นเด้อนี่เด้อ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ น่ะ งามพี่น้อง ผ่านใส่กอไผ่ บุ้ย นั่งคือคักแท้วะ คือจบแท้วะ เอ้ย ข่อยก็เฮ็ดไปสละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำแหน่ สาวอุบลอยู่ต่างแดน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you bye.